สวัสดีครับ พอดีมี อะไรจะให้ท่านดูนิดนึง พอดีว่าผมก็มีการตั้งโต๊ะทำงานชั่วคราวใช่ไหมฮะแล้วก็มาวางคอม มา บางทีก็ให้ลูกเนี่ยได้เรียนทั้งออนไลน์นะฮะ ครับเรียนทางพลางเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องอยู่กับบ้านครับเรียนทีนี้ปัญหานะปัญหาก็คือของผมเนี่ยเป็นโต๊ะเหล็ก นะครับเป็นโต๊ะเหล็กแล้วผมก็ต้องมีการชาร์จ มีการชาร์จ ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กไปด้วยนะที่ชาร์จโน้ตบุ๊กแล้วก็มีเสียบลำโพง นะครับเสียบลำโพง เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับทีนี้ปัญหาที่เจอนะ มันมีไฟ เนี่ยครับ มันมีไฟรั่วลงโต๊ะซึ่งเป็นโต๊ะเหล็กเนี่ยครับ ไฟเนี่ย ก็เท่าที่ดูจะมาจากไอตัวอะแดปเตอร์นะอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ นะของเพราะว่าสามขา ของผมปลั๊กมันจะเป็นสามขาแต่ว่านี้อ่าเนี่ยมันจะรั่วออกมาที่ตรงตัวอะแดปเตอร์แต่ ถ้าใช้มือ ถ้าใช้มือถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆจะไม่มีอาการอะไรนะเพราะว่าไฟมันจะ มันจะรั่วอ่อนๆอยู่แต่มีไฟรั่วนะ เนี่ยครับโดยที่เราจะ เอาไขควงลองไฟเช็คเนี่ยจะเห็นอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าผมเอาเอาเอานิ้วผมแตะอ่า เอานิ้วผมแตะแล้วก็ตัวตัว ขาเนี่ยจะเหยียบที่พื้นอยู่อย่างเงี้ยก็กับว่ามันจะลงดินนะครับเนี่ยก็เอาเอาไม้เอานี้ขึ้นนะไฟ นะครับ แล้ว ถ้าลองใช้ ที่ตัวเช็คกระแสเนี่ยครับ อ่าเข้าไปใกล้ๆยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้แตะนะยิ่งถ้าแตะอย่างเงี้ย อ่าแสดงว่ามันมีกระแสอยู่ อ่าก็คือมันมีกระแส ผมไม่ได้แตะนะแค่ลอยลอย ลอยลอยผ่านพวกนี้ เนี่ยมันจะมามาถึงระดับข้างบน จอโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ นะมันก็คือมีการไฟวิ่งอยู่ นะแต่ถามว่าตอนนี้มือจับได้ไหมมือจับได้มันไม่ได้ช็อตนะแต่ว่ามันมีอยู่เนี่ยมันมีอยู่ทีนี้ทางแก้นะครับชั่วคราวไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เป็นอะไรที่ ที่ไฟรั่วเยอะมากให้ท่านทำอย่างนี้นะชั่วคราว ให้หาผ้าที่ชุบน้ำเปียกนะเปียกหมาดๆหรือจะเปียกนิดนึงก็ได้ถ้าท่านต้องการจะให้อยู่นาน นะ ท่านจัดการ ผ้าที่เปียกเนี่ยแตะกับพื้นนะแตะกับพื้นแล้วก็พาดไปที่ เนี่ยครับพาดไปที่ ตัว ตัวโต๊ะของท่าน ที่เป็นเหล็กนะฮะ อ่าแล้วก็แตะกับพื้นเอาไว้ ครับผม คือเป็นการจำลองนะ จำลองสถานการณ์ว่านี่คือตัวเรานะ ตัวเราไปจับอยู่ แล้วตัวเราก็เหยียบกับพื้นนะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น นี่ครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะ อ่า ตอนนี้มันไม่นั้นละ แต่ไอ้ที่โน้ตบุ๊กเราอะครับ โน้ตบุ๊กเรามันมันเสียบกับอะแดปเตอร์ไว้อย่างเงี้ย อ่า ตัวภายในเขามันก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์มันเสียบกับตัว แผงตัวอุปกรณ์เราอยู่นะ แต่ไอ้ไฟที่มันจะรั่วหลุดรั่วออกมาเนี่ยตัวอ่อนๆเนี่ยมันไม่มีแล้ว นะ หรือเนี่ยเราไปแตะอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าอะไรที่มันจะรั่วจนจนช็อตเรา มีไฟดูดนะ เนี่ย ยังไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ให้ดู โอเคครับ มันเงียบไปแล้ว แต่ถ้า ไปอยู่ใกล้ที่ไฟไฟ อ่า นะ เพราะว่าตัวที่มีไฟมันยังมีอยู่ ตัวอุปกรณ์ มันมีไฟรั่วออกมาครับ มันเลยร้องอย่างนี้นะ แต่ตัวโต๊ะ หรือไปใกล้ๆ อ่า เห็นไหมไปใกล้ๆจะไม่นั่นละ เมื่อครู่เนี่ยไม่ทัน ไม่ต้อง ไม่ต้องแตะอย่างนี้ครับ ไม่ต้องแตะไปสัมผัสกับโต๊ะเลย มันจะดังหมดเลย อันนี้ ตัวนี้มันจะเป็นตัว อ่า เนี่ย อ่า มันจะวัด วัดสัญญาณ สัญญาณที่มันออกมา นะ ตอนนี้คือ <laughs> ดังลั่นเลยครับเมื่อครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ ส่วนที่เป็นเหล็กอะไรเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ จะไม่มีแล้วนะ โอเคครับ ก็ แต่ถ้าเป็นเพื่อความป้อง อ่า เพื่อความมั่นใจนะ จริงๆแล้วก็ควรต้องใช้เป็นการตรงลงสายดินนะครับ สายกราวนะ เจาะเหล็ก เหล็กเส้นลงไป แล้วลงไปในดินนะครับ ลงไปในดินให้ลึกประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอาเหล็ก เหล็กที่โผล่ข้างบนเนี่ย ตรงนั้นแหละครับ มา มายึดน็อตมาอะไรกับสายไฟ แล้วมาต่อเข้า เข้ากับปลั๊ก เข้ากับอะไร อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะ อันนั้นเป็น จะเป็นการต่อสายกาวสายดินที่ถูกต้องนะครับ นะ ก็แต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยอาการไม่ได้หนักมาก เรา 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 เราทราบดีว่ามันไม่ได้รั่วเยอะ ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้อะไรเนี่ย ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ใช้ไปพลางๆก่อน นะ ปกติก็ไม่ได้ ไม่ได้มานั่งกับโต๊ะเหล็กอันนี้หรอกครับนะ หรือถ้าท่านทำอย่างนี้เพื่อความมั่นใจท่านทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วท่านปู สิ่งที่เป็นผ้ายางหรืออะไรนะครับ ป้องกันการสัมผัสกับเหล็ก มือเราไม่สัมผัสกับเหล็กแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ป้องกันได้ก็ยิ่งดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจครับ นะ โอเคครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบพระคุณที่สละเวลารับชมครับ สวัสดีครับ